แล้วคืองานทำหน้าที่เนี้ยพี่ได้แรงสนับสนุนหรือว่าเงินช่วยเหลือจากทางด้านไหนมาบ้าง
ครับในส่วนในส่วนของทีมทีมเป็นทีมกู้ชีพประจำตำบล การสนับสนุนก็จะมาจาก ท้องถิ่น เป็นองค์การบริหารส่วนตำบล ซะซะส่วนหนึ่งแล้วก็ มีผู้ใหญ่ใจดีอย่างพวกทางทางวัด ทางวัดวาอารามต่างๆเจ้าวาดเขาใจดีเขาก็ช่วย
เมื่อออกจากเออเมื่อแบบจะทำงานช่วยเหลือสังคมอย่างอื่นอีกไหมคะแบบมีอย่างอื่นอีกไหม
ก็ก็ยังมีครับยังมีในตัวในส่วนผมเองก็ยังเป็นอสมอาสาสมัครของของท้องถิ่นเป็นอสมเป็น หลายๆอาสาสมัครครับถ้ามีงานอาสาสมัครส่วนใหญ่ก็จะเกือบทั้งนั้นครับ
แล้วแล้วนอกจากรุ่นพี่เรามีคิดไว้ว่าจะฝึก รุ่นต่อไปยังไงบ้างครับมีการจะฝึกบ้างไหมครับ
รุ่นต่อๆไปก็จะมี มีครับมีมีรุ่นต่อไปขึ้นมาเรื่อยๆเพราะเราจะมีการฝึกฝึกกันอยู่ประจำประจำครับ ก็จะปลูกฝังกันเข้าไปเรื่อย
แล้วบทบาทของอาสาสมัครที่ออกไปช่วยเหลือตามสังคมมีบทบาทยังไงบ้างเป็นบทบาททางสังคม
กูเอามั่งท่าเนี้ย
ครับก็งานอาสาสมัครเนี่ยครับก็ถือว่าเป็น อ่าเป็นเหมือนตัวต้นแบบให้เยาวชนรุ่นหลังๆ ที่ อ่ายังไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะว่าจุดยืนก็อยากจะทำอะไรเพื่อสังคมบ้าง จะไปอ่าขี่มอเตอร์ไซค์เล่นเป็นเด็กแว้นตามท้องถนน
ขาวมาเว
ทำตัวให้มีประโยชน์มาช่วยงานทางด้านนี้ทางด้านอาสาสมัคร
อุ้ยดำมาก
ถือว่าเป็นประโยชน์ครับ
เออแล้วพี่มีแนวคิดทางด้านแบบว่าจะแบบช่วยให้แบบคนรุ่นใหม่แบบมาสนใจงานอาสาสมัครแทนแบบทำตัว
ไม่เว้ยเจมันต้องใส่
เป็นทางไร้สาระด้านอื่น
ไร้สาระ
ต้องใส่ด้านนู้นเออ
ไร้สาระ ให้มาทำแบบเป็นทำประโยชน์ต่อสังคมอะค่ะ
อืม
อืม
แนวคิดตรงนี้นะครับก็ คนคนทุกคนฮะมีคุณค่ามีคุณค่าในตัวเอง มองมองเรามองเรามองภาพรวม ในเมื่อสังคมให้เราแล้วสังคมให้เราอยู่ให้เรากินแล้ว ทำไมเราจะคืนกำไรตัวเนี้ยกลับไปสู่สังคมมั่งไม่ได้ อย่าทำตัวให้เป็นภาระกับสังคมดีที่สุดครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะพี่
นะ